สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์จุ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้จุ๋มพาลูกค้ามาดูรถไถยันม่ามือสองอีกตามเคยนะคะ ลูกค้า รถคันนี้ สี่สิบเก้า แรงม้านะคะ ลูกค้าสภาพจุ๋มว่าโอเคพร้อมใช้งานเลยค่ะ รถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าหก นะคะ ลูกค้าชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันหกสิบห้า ชั่วโมงค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วง สอง ชิ้นค่ะ ดันหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ รถคันนี้ดาวนะคะ ลูกค้าดาวเพียง ห้าหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถซื้อเป็นเงินสด หรือว่าผ่อนหรือว่าออกผ่านธกสก็ได้นะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากสอบถามจุ๋มเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามจุ๋มเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า ได้เลยนะคะ ลูกค้า